สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอัปเดตนะครับผมจริงๆอ่ะจะอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับผมแต่ว่าอ่าติดภารกิจนิดนึงนะครับผมก็เลยอ่ะมาอัปเดตช้าไปแต่ก่อนอื่นเลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็จะได้อ่ามาเจอกันแบบวันที่ผมอัปเดตนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับผมเรามาดูกับ Bitcoin กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่ง Bitcoin เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมมองว่าไว้มันจะลงมาก่อนนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้ลงอย่างที่ผมว่าไว้นะครับผมก็เป็นการที่เรียกว่า เกาะเส้นนั่นเองนะครับผมเป็นการเกาะเส้นแล้วก็มีการทะลุผ่านแนวต้านเล็กๆตรงนี้นะครับผมก็ทำให้มีการ confirm ว่าเออมันจะขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อวานจบด้วยแท่งเขียวใหญ่ๆเลยนะครับผมก็สันนิษฐานว่าตอนนี้ มันน่าจะมีการ มาเจอกับเส้น แนวต้านที่ประมาณ สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดห้า นั่นเองนะครับผมนะก็ผมก็บอกเลขตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมก็คืออันเนี้ยจะเป็นแนวต้านถูกไหมเออสี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดห้า จนถึง สี่เจ็ดแปด ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีการเลยเส้นตรงนี้แสดงว่าอ่าชุด sideway ตรงนี้จบแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ผมยังมองว่าอยู่นะครับผมยังมองอยู่นะว่า มันยังเป็นการ sideway อยู่นะครับผมเป็นการ sideway กรอบใหญ่พอมาชนตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีการสะท้อนลงมาใช่ป่ะก็ต้องมาเจอกับบริเวณแถวๆสามสิบแปดถึงสี่สิบนั่นเองนะครับผมก็ เวลามันเจออะไรเงี้ยมันจะต้องมีการพักฐานนั่นเองนะผมสำหรับ Bitcoin เนาะคือ เงินณตอนนี้นะครับผม มันมีการเข้าสู่ ETF อย่างตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมอ่าเข้าสู่ ETF เยอะมากๆเลยนะครับผมจะเป็นจำนวนมหาศาลเลยซึ่งตรงเนี้ย มันก็สะท้อนได้ว่ามันยังเป็นบูนะครับผมบูแบบบูแบบบูชิบหายเลยนะครับผมถ้าเกิดว่า ไอ้ไอ้ตรงเนี้ย มันยังบูอ่ามีการซื้ออยู่นะครับผมก็จะเหมือนทองในตอนที่อ่าประกาศ ETF นั่นเองนะครับผม แล้วถามว่าฝั่งไหนได้เปรียบกว่ากันตอนนี้นะครับผมผมก็มองว่าอ่ารอย่อแล้วก็ค่อยกดลองกันไปก็ว่านั่นนั่นเองนะครับผมส่วนอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าตัวของ อ่าเอาคอยนะครับผมเอาคอยทุกตัวเลยนะครับผมตอนนี้มันยังไม่วิ่งมันยังแห้งอยู่อ่าแห้งเพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้นะครับผม เห็นอะไรยัง มันเพิ่งมาตัดกันข้างบนนั่นเองนะครับผมก็คือมีการย่อลงมาเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีการอ่ามีการตัดขึ้นมาข้างบน ตรงนี้ก็สะท้อนได้ว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยเจอแนวต้านพักปุ๊บ เอาคอยจะพุ่งตามนั่นเองนะผมตัวไหนที่ยังไม่วิ่งนะผมก็สามารถเก็บได้กันหมดนะครับผมแทบจะเกือบทุกตัวเลยก็ว่าได้นะผมถ้าเกิดว่าพื้นฐานตัวดีๆ ก็ซื้อกันไว้เก็บติดตัวไว้กันนั่นเองนะครับผมส่วนตัวอื่นๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาพูดคุยในอ่าไลน์กลุ่มกันได้นะผมลิงก์จะอยู่ใต้ description นั่นเองนะครับผมนะ เอ๊ไม่มีเสียค่าบริการไม่มีปิดย้ายหนี คุยได้อย่างเสรี เพราะว่าโลกเรามันเป็นโลกแห่งเสรีคริปโตเป็นการ ลงทุนแบบเสรีนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็ ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็อัปเดตสั้นๆมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีเหรียญอะไรที่อัปเดต ขึ้นมานั่นเองนะเดี๋ยวผมลงทยอยลงนั่นเองฮะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับขอได้กำไรรอบนี้ด้วยนะครับผม